จ้าพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับผม พี่น้อง ร่มลมตกนะครับ โอ้เต็นท์ลูกสาวนะครับผม เต็นท์อุ๋งอิ๋งอยู่นี่นะครับเนี่ยเต็นท์อุ๋งอิ๋งนะครับ อุ้ยหม้องนั่งครับ เออเออเออ นอนไสเมื่อคืน
นี่แหล้วในวัดนี่แหล้ว
สุดยอด ผมไปนอนบ้าน
เทศ ผมเข้ามาอยู่บ่มีคนอยู่นี่มีแต่รถรถอันรถโฆษณาเพิ่น
ไปนอน ไปนอนบ้านพี่น้องตื่นมาสิบโมงแม่งนอน คือฮอดเวทีขนาดโอ้ยอยากถ่ายคลิป
ได้มาติ
เออ
อ้ายออกมาหอดจักโมงหั่น มาหอด
ตีสามหรือตีสี่ตีสามครึ่งหรือตีสี่นี่ล่ะบ่แน่ใจ
โอ้ มาหอดก็ไปเลยไปนอนบ้านพี่น้องติ
แม่น อ่ะพี่น้องครับม่วนๆมื้อแลงครับ มาเราเรามาดูคนดังครับ
ถ้าเสียมันกวางว่างฟังไปว่างว่างฟังสิ
สวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
เออ
เฮ้อ
โอ้ยถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเอาไหม
บ่ บ่ถ่าย
เอา
โอ้มีหนองน้ำเหรอนี่
ใช่ น้ำคือใสมากแต่มองไม่เห็น
อย่าว่าไปตำ
ใสตัวเนี้ยบ่เห็นน้ำเนาะ
ไปตำมียุงหลายครับ อุ๊ยมันลึกมันลึกมากเลยนะ
อุ้ยกินมันแบบว่าทำไม
โอ๊ย กลิ่นเน่ามากเลย
กินธรรมชาติ
อ้าว สวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะ
อื้อจะได้บ่จบง่ายแทน
เอาพี่น้องครับมาม่วนนำกันมื้อแลงนะครับผม บรรยากาศก่อน ยุงเยอะนะวันเนี้ย คาดว่ายุงจะเยอะ มื้อนี้เพิ่นกว้าง กว้างแบบยาวๆครับพี่น้อง อ้อมแบบแคบๆยาวๆ เนี่ย สี่โมงครึ่งครับพี่น้องครับเวลา สี่โมงครึ่งพอดีครับ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ วันนี้ไลฟ์สดอีกหนึ่งวันนะครับผม โอ้ ร้านค้าก็จะเป็นยาวๆครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้สนุกกันอย่างเดียวครับ ไม่มีฝนนะครับ วันนี้มีแต่ลมๆแบบลมหนาวๆนะครับ อืม อาดเงาะ พูด
ไปไปไปเอายัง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 เอาไปตลาดเอาพ่อกันชัยเจอกันอีกแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
สวัสดีครับ
รีบโลเอ้าคือเฮียมาเฮีย
ก็จะก้มต่ำเนี่ย
เฮียปากเฮียข้างมามันเป็นจั่งใดเริ่มสิเบื่อบักเงาะแล้วล่ะ
แม่นเห็นดูโหด
อัดคลิปได้ก็พอแต่หน้ามึง มึงเฮ็ดทรงมึงมึงเฮ็ดทรงผมใหม่แหน่
ไปยังวะ
จักพู้นครับพี่น้องกำลังโอ้ตำบักแตงตำบักพู้นลาบไก่ลาบหมูลาบหยัง
เราเรียก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กาแล้วว่าเหมือนว่ามันทำนั่งนอน
ผู้ใด อิหยัง เป็นหยังคือ เจ้าแม่นางนอน อืมผู้ใดตำบักหุ่งอะ ฮะ โอ้เดี๋ยว ไปเอาปั่นข้าวก่อนจั่งปั่น อืม อืมพอ อืม พี่น้องมา สวัสดีพ่อวุฒิอืม
มาแล้วมาแล้ว
อืม
อ่ะอ่ะ
ยัง
แนวกินแล้ว
อืมครับครับ
อีหลามท่านมา
นั่งจักหน่อย
อยู่กรุงเทพอยู่
จักหน่อยพุ่นล่ะ
กินบ่พอ
ขอบคุณครับนั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวมาก็มาจอดนี่
โอ้แต่มามันเอาไป ขนมไปให้ปอมแปมมางั้น
บ่
จ้ะ
มันแป๊บนั่งไส
ตั้งใส่บูท่านผมท่านมาหาสวัสดีครับ
บ่พ้อกันโดนเนาะ
ว่ากันโดนโดนโดนเลย
เอาอีหลี
จน
ตั้งแต่ช่วงแรกๆ
ครับจนเดโทษน้ำกันแล้ว
อืม
บ่พอกันหลาย
ได้คลิปแรกๆอืมยังอ่ะ
หาหมูกินข้าว
อืมกินกินเอาสิปั่นอยู่ เอาขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
ครับ
ผมแปลมันใหม่แล้ว
แซ่บอยู่มั้ง
พ่อหวังกินข้าว
พอครับ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ